เขาเริ่มตั้งแต่กระบวนการผลิตคือการเริ่มไปหาหมูมา แล้วก็ค่อย
ระหว่างที่คุณกำลังเล่านะเขากำลังจ้องเลย เนี่ยเขาสนใจมากเลยคุณเล่าเรื่องอะไรคุณเล่าเรื่องของคุณนะฮะ กราบสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลิสตัน Channel นะครับผมและผมต้นลิสตันนะครับผมและเขาคือใครปิดหน้าปิดตาเถอะ
ลุงวันชัยครับ
ลุงวันชัยปิดหน้าทำไมเป็นสิว
ไปด้วยบ่อยผมก็อายครับ
โอ้ยระดับนี้คุณไม่ต้องอายแล้วนะครับเอาวันนี้วันเสาร์เช้าวันเสาร์นะครับนี่คุณผมไปเจอร้านร้านหนึ่งมันเป็นร้านอาหารอีสาน
อืม ร้านอาหารอีสาน
แต่บรรยากาศมันดูไม่อีสาน
เหรอ
บรรยากาศมันจะดูแบบว่ากินหรูๆมันดูแบบบรรยากาศดีมันจะเป็นความร่มรื่นของธรรมชาติด้วยแล้วก็ โอ้โหมันหลายอย่างไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไง
เอาง่ายๆคืออีสานเหลา
อีสานเหลา น่าจะใช้คำนี้ได้นะ แต่ว่ารสชาติมันจะเป็นแบบถึงของอีสานหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
ก็ต้องไปลองแต่ว่า
อันนี้ต้องลองเอาบอกชื่อร้านแล้วกันนะครับชื่อร้านว่าจ้ำเข่า
จ้ำเข่า
จ้ำเข่านะฮะ
โอ้ชื่อก็น่ากินอยู่แล้วเนี่ยอาหารอีสาน
อาหารอีสานนะครับ
นะครับก็คืออาหารบ้านๆเท่านั้นแหละนะพี่น้องเด้อ
อาหารบ้านๆ
กินเข่าเด้อเขาเอิ้นไปกินเข่า
ไปเดี๋ยวเราไปเดินทางไปดีกว่า ไป ตอนนี้มาถึงแล้ว
เอ้าไหนล่ะร้านอาหาร
คุณไม่เห็นใช่ไหมร้านอาหารมันเป็นร้านที่ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะลับมันลับมากๆคุณตามผมมาคือร้านเนี่ยถ้าคนไม่รู้ไม่สังเกตจริงๆนะไม่รู้จริงๆว่ามันมีร้านอาหารตรงนี้ นี่ เขาบอกว่าอะไรเนี่ยร้านจ้ำเข่าเชิญด้านในเพราะฉะนั้นร้านอยู่นี่ <laughs> ดูคุณมาดูนี่บรรยากาศร้าน เห็นไหมครับผมเห็นไหมฮะ นี่ อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็อาหารเต็มโต๊ะเยอะมากคือแบบจัดหนักจะเต็ม
ของที่นี่นะฮะก็จะมีหลากหลายที่นำเสนอนะครับ
มีหลากหลายนะครับไม่ใช่ไหมเราเริ่มกันดีกว่าเมนูแรกนี้เลยอันนี้เป็นแบบทางร้านเขาต้องการแบบนำเสนอตำข้าวโพด
ตำข้าวโพดหวาน
หวานนะฮะเพราะว่าปากช่องเราเลยครับข้าวโพดนะฮะ ฉะนั้นไม่เป็นการสายเวลาเสียเวลานะฮะนี่ช้อนซีนอย่างดีเราลองกันดีกว่าถือไม้ผมก่อน
ท่านผู้ชมฮะเขาให้ผมถือไมค์แล้วเขาก็กินอีกแล้วนะครับ
อีกแล้ว
ถือไมค์
มีงบก่อนนะเดี๋ยวจะซื้อใหม่เพิ่ม
ก็ลองชิมดูนะฮะอันนี้คือกลิ่นอายของปากช่องนะครับ
เขาชื่อว่าตำข้าวโพดจ้ำเข่าเป็นสูตรของทางร้านเขาเลยมีข้าวโพดนะฮะมีแคบหมูไปซื้อ
ทางร้านบอกว่าแคบหมูนี่ทำเอง
ใช่ทางร้านเขาไปซื้อมาเองฮะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเอง
เจียวเองเจียวเอง
ครับ อ่ะลองดู
เอาลองดูนี่ครับ
เป็นยังไงครับ
เดี๋ยวคุณลองดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันกุนเชียงด้วยของปากช่องเรา
นี่นะครับ
สำหรับผมนะผมแบบว่ามันมีความหวานของข้าวโพดนะแล้วก็แบบเนื้อสัมผัสของกุนเชียงไอ้ที่ชอบอย่างที่ว่าเขาโรยท็อปปิ้งอย่างหนึ่งคือท็อปปิ้งของกากหมูนะครับโรยแล้วก็แบบว่ามันทำให้ได้แบบว่า texture ของการความกรอบความอะไรต่างๆนะมันเข้ากันมากๆนะครับคุณว่าไง
มันก็จะมีกลิ่นอาย ของส้มตำไปด้วยนะครับจะมีความเผ็ดแล้วก็มีความอร่อยในตัว
ชอบกากหมูข้างบนเนี่ยมันดูกรอบ
เราทำเอง
ๆ
เขาเริ่มตั้งแต่กระบวนการผลิตคือการเริ่มไปหาหมูมา แล้วก็ค่อย
ระหว่างที่คุณกำลังเล่านะเขากำลังจ้องเลย เนี่ยเขาสนใจมากเลยคุณเล่าเรื่องอะไรคุณเล่าเรื่องอะไรของคุณนะฮะเมื่อกี้คุณเล่าน้องเขานั่งจ้องเงี้ย
อยากรู้
มึงจะเล่าเรื่องอะไรวะไอ้คนเนี้ยอะไรของคุณวะ ต่อไปอันนี้นะครับเขาเรียกว่าลาบกุนเชียงแน่ไม่เคยได้ยินแน่นอน ผมก็เพิ่งเคยได้ยินวันนี้มันมีลาบกุนเชียงแล้วนะทุกวันนี้นะครับผมเป็นแบบว่าลาบกุนเชียงครับเสิร์ฟมาพร้อมกับเสาวรส
เสาวรสอ่ะขอดูใกล้ๆนะครับ
อ้าวโอเค
ผมดูก่อนนะฮะลาบกุนเชียง
ผมดูคุณลองดูก่อนเลยสัมผัสกุนเชียง
ผมลอง มันจะหอมข้าวคั่ว แล้วมีรสชาติของกุนเชียงออก กินปุ๊บคิดถึงปากช่องปั๊บเลย
อ๋อเหรอ ตายแล้วคิดถึงบ้านไหนกินหน่อยสิแม่บอกกินปุ๊บคิดถึงปากช่องเลยบ้าบอจริงๆเลย
อ๋อ เป็นไง
ข้าวคั่วหอมจริงข้าวคั่วโอเคนะ
ไม่รสชาติกุนเชียงสิ
ไม่ เนาะลากกุนเชียงไปชมแต่ไอ้ข้าวคั่วเขา คุณลองกับสาวรสดูดิ
คุณผู้ชมครับผมวันนี้ผมเป็นครั้งแรกที่จะได้กินลาบกุนเชียงกับเสาวรสนะฮะ มันเคี้ยวไปก็ยังเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะในเม็ดสับปะรดนะครับความ
ได้ texture ของความปอแปะปอแปะจะเป็นสับปะรด
ก็มีความเปรี้ยวหวานในตัวละมุนไปอีกแบบนะครับ
โอเคครับเมนูต่อไปนะครับผมตำปลาร้ากากหมูอันนี้อยู่ตรงหน้าเลยนะฮะถ้าเห็นสังเกตดูครับนี่กากหมูเพียบเลยดูดินี่ดู
นี่เป็นตำปลาร้านะฮะ
เป็นตำปลาร้ากากหมู
ชิมดูนะฮะ
กากหมูอะไรนะ
ก่อนจะได้กากหมูมานะครับท่านผู้ชมฮะเลือก
โอเคไม่ฟังพอละ
หมูที่เป็นแม่พันธุ์ชั้นดี
มาถือให้ผมหน่อยผมจะลองดู
เอาลองดู
ก็อยู่ตรงหน้า
คุณกินปลาร้าได้ไหมฮะ
ได้
ส่วนผมไม่ค่อยถนัด
โอ้อ้าวลอง หอม
นี่มีข้าวเลยนะ
เฮ้ยนี่เป็นข้าวสามสีนะครับก็จะมีแบบสีน้ำเงินขาวแล้วก็เหลือง
ไผ่ใช่ไหมครับ
น้ำเงินจะเป็นแบบว่าอัญชันส่วนเหลืองเนี่ยจะเป็นดอกคำฝอย
ชิมดูด้วย
เอาคุณลองชิมดู
อืม
จำไอ้นี่อีสานแท้ต้องจำ
อร่อยนะครับมีความละมุนของปลาร้าเนี่ยกับซอสชั้นดีจริงๆ
ผมชอบ texture ที่เขาโรยกากหมูผมชอบทุกอย่างเลย
ใช่ ทุกเมนูเนี่ยสังเกตได้นะครับก็จะมีกากหมูโรยด้วยนะผัดหมี่โคราชจ้ำเข่าก็มีกากหมู
พอคุณพูดถึงอะไรนะผัดหมี่ใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นมาโคราช
เราก็ต้องลองผัดหมี่
เราจะคิดถึงผัดหมี่โคราชมี
อันนี้ก็เป็นผัดหมี่โคราชนะครับแล้วก็มีการโรยหรือภาษาอังกฤษดีดัดจริตเรียกท็อปปิ้งนะฮะ
อ๋อ
ท็อปปิ้งด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็ กากหมู
อืม
นะฮะ เราก็จะลองกันเอาลองอันนี้คือจะแบบมีกระเทียมเจียวแล้วก็อะไรนะกากหมูนะฮะ
ถ้ามาโคราชต้องได้กินผัดหมี่โคราชถ้าไม่ได้กินผัดหมี่โคราชมาไม่ถึงโคราช
ผมบอกเลยใช่เลยคุณนี่คือผัดหมี่โคราชของแท้คนโคราชรู้ดี
รสชาติจะออกเผ็ดนิดๆเพราะว่าผัดหมี่มันจะมีรสชาติเผ็ดนิดๆแล้วก็กลมกล่อมในเรื่องของเส้นเส้นนี่จะนุ่มมากนะครับแล้วก็มันจะมีความกรุบของเทียม
เผ็ดนิด กระเทียมแล้วก็กากหมู
เม็ดใหญ่ด้วย
เป็นไงครับ
กรอบนะครับ
<laughs> นึกว่าจะเล่าเรื่อง
ผมจะเล่าเรื่องกากหมูให้ฟังไหมว่าเราจะใช้
เดี๋ยวไม่เสร็จพี่ไปเอาละพอก่อนต่อไปสิ่งที่เราต้องลองมันคือคอหมูย่าง นะครับเขาจะเสิร์ฟมากับน้ำจิ้มอันนี้คือแบบว่าไม่ว่าคุณจะสั่งเมนูไหนเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้มันจะมีมะขามปลาร้าแล้วก็สามรส มีผักเคียงด้วย หอม
นี่กระเทียมไม่ใช่หอม เอ้วันนี้มุกไม่ออก
เฮ้ยแต่เนื้อมันนุ่มนะมันนุ่มโอเค
มันอยู่ที่การหมัก
แล้วหอมเป็นด้วยน้ำหมักสไลด์หอมแล้วก็พอจิ้มอันนี้ปุ๊บเข้ากันมาก
เอามันสมเข้ากับเมนูของเราผมก็จะใส่น้ำพริกปลาร้า
อันนี้ปลาร้าคุณลองดู
ในสิ่งที่ผมไม่ค่อยถนัดผมก็จะชอบ
ขออนุญาตถุยได้ไหมคะ
อะไรครับผม
เป็นไงคะเป็นไงคะ
สัมผัสได้ถึงความนุ่มนะ
มันนุ่ม
เป็นอีกเมนูที่เราต้องลอง
อ้าว คอหมูแล้วนะฮะคนรักการกินหมูพลาดไม่ได้ครับสิ่งนี้มันคือ
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูซึ่งทางร้านเขาก็จะมีสูตรหมักของเขาเดี๋ยวลองดู
นี่น้ำจิ้ม
เอาลองจิ้มสามรส
น้ำจิ้มสามรสสามรส
ลองจิ้มสามรส ดีอ่ะ
เนื้อเป็นไงกันเลยใช่ไหม
มันยุ่ยอ่ะแล้วก็มันไม่เหนียวเหมาะสำหรับขี้เมาที่แบบว่ามาเมาแล้วนั่งแทะกระดูก
ใช่ ครับ
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
อยากเล่น
อ้าวคุณลองดูคุณลอง
สำหรับผมนะฮะลองดูผมก็จะชอบ ทาง
ปลาร้าไอ้กินกับส้มตำ
เอาอันนี้หน่อย
เดี๋ยวเอาหลายขนาดหลายสายใส่ไปเลยเนี่ย
นี่ข้าวโพด อืม นุ่มละลายในปากเลย
เยี่ยมครับผม อ่ะอันสุดท้ายอันนี้เป็นปีกไก่ทอดอันนี้เป็นแบบว่าสิ่งที่เรากินกันอยู่ตลอดเราเห็นกันอยู่ตลอดคือปีกไก่ทอดนะจ๊ะก็เหมือนเดิมครับจะท็อปปิ้งกันด้วยแบบกระเทียมเจียว
อ่ะลองดู ใช้มือเลย
ขออนุญาตนะฮะกินเขาว่ากินไก่ให้อร่อยมันต้องใช้มือ เขาหมักด้วยซอสอะไรมันว่าหอมหวานมากเลยหนังไก่เขาอะ
ทุกอย่างทำด้วยใจ เมนูแต่ละอย่างนะฮะ
ลองมือให้อย่างนี้เลย
ไม่ค่อยถนัดนะครับเรื่องกินอะไรเงี้ยฮะ
สุภาพจังเลยนะครับพระคุณขา กรีดนิ้ว
อืม
ไม่กรีดนิ้วแล้วกู
อืม อืมยุ่ยเลยนะเห็นไหม
ดูเลยไหมคือมันหอมอะหนังไก่เขาแบบเขาต้องหมักด้วยซอสอะไรสักอย่าง อันนี้ขอยืนยันเลยว่าทุกๆเมนูนะครับท่านผู้ชมครับอร่อยหมดเลยที่เราแนะนำกันไปไม่ว่าจะผัดหมี่ตำข้าวโพดตำปลาร้าหรือลาบกุนเชียงนะพวกของทอดของอะไรเงี้ยอร่อยหมดเลยยืนยันนะจากใจก็โอเคนะสนใจเมนูไหนก็มากันได้ครับผมที่จ้ำเข่าจ้ำเข่าไม่ใช่เข่าตรงนี้นะฮะ
จ้ำเข่าก็คือนี่นะครับ
จ้ำเข่าคือเข่าบ้านเราเรียกเข่า
คือข้าวนะครับภาษาโคราชเรียกข้าว
ก็คือข้าวอ่ะจ้ำเข่าอ่ะจ้ำเข่าคือยังไงคุณลองทำดูดิอ่ะลองทำเนี่ยถึงชาติอ่ะ
ให้ถึงรสถึงชาติ ปั้นนะครับตามคอนเซ็ปต์
นี่
จำไป
จ้ำไปปุ๊บแล้วก็
ปาบ แล้วก็
นั่นแหละครับผมเขาเรียกว่าจ้ำเข่านะฮะโอเคนะครับผมถ้าเกิดใครมาแถวแบบว่าเขาใหญ่หรือว่าปากช่องนะครับไม่รู้จะไปร้านอาหารไหนดีหรือแบบอยากจะสัมผัสบรรยากาศ เขาเรียกแบบเป็นยังไงเป็นคาเฟ่อาหารอีสานอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันดูแบบผมมาแล้วตกใจเลยคาเฟ่
เนาะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นแบบ <laughs> อันนี้
เป็นร้านที่น่านั่ง
มันเป็นบรรยากาศแบบคาเฟ่มากแต่ว่ามันจะเป็นอาหารอีสาน
ใช่มันลงตัวนะฮะ
เนาะ ลงตัวแล้วอาหารแบบไม่แย่เลยดีมากด้วยอร่อยด้วยนะครับยังไงก็ถ้าผ่านมาปากช่องนะครับหรือมาแถวนี้หรือว่าชาวปากช่องทั้งหลายนะครับเพื่อนๆพี่น้องชาวปากช่องอยากมาลองสัมผัสดูแนะนำครับอร่อยทุกเมนูจริงๆที่ผมเอามาวันนี้อ่ะยังไงเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนดีกว่า
อร่อยมาก ครับจ้ำเข่าครับ
เราจะไปจ้ำเข่ากันต่อนะฮะ
นี่จ้ำเข่า
อ่ะโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมคลิปหน้าผมจะพาลุงวันชัยไปกินอะไรนะฮะหรือผมไปกับใครคนอื่นนะฮะ
ตามได้นะครับ
อาจจะไม่ได้ตามเข้ามาตลอดนะฮะรู้สึกเขาจะกินมากไปแล้วฟรีมากฟรีมากไปแล้วฟรีมากไปแล้วนะฮะ
อ้าว
อ่ะนะครับผมรักทุกๆวีที่เข้ามาดูครับผมสวัสดีครับ ไปจ้ำเข่าจ้ำเข่า